ของเฮากับเขืองหมูบ่ครับนี่บ่
อันเนื้อวัวจ้ะ
โอ้เนื้อวัวเด้อโอ้เนื้อวัวเนาะ อืมเป็นเนื้อวัวจี้นะครับเอาวัวจี้ได้ครับเด้อเอาขายดีเลยกิโลเท่าไหร่ครับวัวจี้เฮานี่ สามร้อยเศร้านะครับเป็นวัวจี้วัวไทยจี้เนาะ นี่เป็นตาแซ่บเลยครับเด้อนี่นี่นี่โอ้นี่เครื่องในนี่ไหมฟ้าเป็นตาแซ่บ อืม เอาผู้ซื้อกำลังซื้อเอาขายดีเลยครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับ อันนี้เป็นผลไม้นะครับเด้อผลไม้หกสิบบาท เป็นตาแซ่บดีเนาะ แม่ค้าสวัสดีครับ ผลไม้เลยอืมเอาองุ่นไร้เมล็ดนะครับเนาะอืมเอานี่กิโลหกสิบบาทก็ถือว่าแพงนะครับเด้อถือว่าแซ่บ องุ่น ตลาดวันศุกร์ทุกวันศุกร์บ่ครับ อืมทุกวันศุกร์เอาพี่น้องอยากกินได้เนี่ยเอาไทยไก่เบิ่งก็ได้ อืมเอาแซ่บๆเอามาเลยนะครับเด้อองุ่นไร้เมล็ดหกสิบบาทขายดีนะครับเด้อ เอาขอบคุณหลายๆครับ
หลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างหลายแนว
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลายอย่าง
ลาบป่าส้มป่าหมกสมอง
เออเอาอธิบายไปเลยหลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างหลายแนว
หมกปิ้งให้สุก
ปิ้งให้สุก
อืม เพื่อความสิให้พี่น้องได้กินปลอดภัยกินอร่อย
สุกหลายมันเป็นเป้าเฒ่าหลายมันเกิดดน
บอกครับว่า
ว่าครับ
โอ้สุกหลายไม่เป็นเป้า
เฒ่าหลายมันเกิดดน
เท่าหลายเกิดโดน
<laughs>
<laughs> สโลแกนร้านนี่ อืมส้มปลาอยู่พี่นะครับเด้อนี่ปิ้งให้เลยเนี่ยครับ
นี่ครับส้มปลาพี่
เอา
นิดนึงอะพี่
สโลแกน
ลาบป่าส้มป่ามกสมอง
สุกหลายสุกหลายมันเป็นเป้า
เออเฒ่าหลายเกิดดน
เท่าหลายที่เกิดโดน
อ่า
โอ้ยสโลแกนนี่แน่นอนเลย <laughs> ปิ้งเต่าทันเด้อนี่เด้อเอาจะเสียมกเท่าไหร่ล่ะครับน่ะ
บ่โดนบ่เฒ่าเด้ เก้าบาทครับ
เศร้าบาทเนาะอืมเศร้าบาทสามมกห้าสิบ
สามมกห้าสิบ มกปลาซิวนี่ทอดปลาส้ม
เอา ยังมีเงินทอนเนาะอืมเอา มีมีมี
ถ้าบ่ซื้อบ่มีได้หลังหลายอย่างหลายแนว
เออหลายอะผงปลาซิวหน่อยเนาะ
มกปลาซิว
อืมหมกปลาซิวแต่ซื้อสิมีเงินทอน
อืม
แต่บ่ซื้อบ่มี
บ่
<laughs> เอาเติมอีก อืมสโลแกน
อืม
สุกหลายเปลี่ยนเป้า
เฒ่าหลายเกิดดน
เท่าหลายเกิดโดน <laughs> ตลาดนัด อ่าวันศุกร์วันพุธบ่
สุกครับสุก
เออวันศุกร์เด้อเอาอันตลาดวันศุกร์บ้านนาโกนะครับอืมเอา อำเภอกุชินไร่นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่แหละครับเอา
ข้อยเห็นได้อยู่กกตูมแล้วต้องบอกว่าอยู่พี่กกกอกนะ
อืม
เจ้าขึ้นมาพี่
<laughs> ไปหมดเลยครับอืมแล้วจานเท่าไหร่เลยครับเห็นเฮ้า สี่สิบบาทโอ้ได้หลายตัวนี่ จานใหญ่ๆเลยนะครับสี่สิบบาทสี่สิบบาท
เก็บแล้วก็มาได้ขนาด
โอ้เก็บแล้วก็มาอืมเอาถูกๆเลยด้วยนะครับได้เอา ตลาดนัด วันศุกร์ทุกเช้า โอ้ยทุกวันศุกร์อืมเอามาเลยนะครับมาหา แม่ค้าพ่อค้าได้ครับนี่พ่อค้านี่
หาแนวอยู่ได้กินหลายอย่างหลายแนว
อืมอารมณ์ดีได้พ่อค้านี่เนาะ
เออ ต้มดีอยู่เด้
ขอบคุณหลายเด้อ
ครับผมครับ
อืมขอบคุณหลายครับเอามาหาพ่อค้าได้อยากกินพวกหมกปลาซิวพวกหมกสมพวกนี้แหละเด้อตลาดนัดวันศุกร์ สู้สู้วันศุกร์มาเลยบ่ได้ขาดเลยครับเด้อฝนตกแดดออกบ่เกี่ยวบ่หยุด <laughs> เอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออกก็ขายคือเก่า
ยี่สิบห้าบาทเนาะ ปลาทู หน้างอคอหักของแท้อืมยี่สิบห้าบาทถูกๆตลาดนัดบ้านนาโกเลยครับเด้อเอา พี่น้องกินปลาทูนะครับนี่เด้อแซ่บๆเลยเด้อ
มีวันพุธกับวันศุกร์
มีวันพุธกับวันศุกร์ อืมแต่ว่าพ่อค้าเพิ่นบ่ออกกล้องเด้อ <laughs> เอานี่ครับบ่เป็นหยังครับนี่มาเลยเด้อยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเด้อเอาสองอันห้าสิบบาทถูกๆปลาทูสดๆเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับ หมดแล้วมันยังละล่ะ
หมดแล้วจ้าหมูปิ้งจ้า
โอ้หมูปิ้งขายดีเลยบาทนี่เบิ่งซีรีส์ไปนำบ่ครับบ่ <laughs> เอาเบิ่งซีรีส์ไปนำหมูปิ้งเหลือแต่ถาดเด้อจะมาสายเด้อ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับหมูปิ้งต้องมาแต่เช้า แต่มาสายจังซี่นะครับนี่ป้ายเด้อครับโอ้ถูกตัวนี่ห้าบาทเท่านั้นนี่ ห้าบาทสิบบาทเด้อ อืมนะครับเอาเหลือแต่ผู้ขายเนาะ นี่เหลือแต่ผู้ขายเด้อนี่เอาสวยๆนี่แหละ <laughs> มาแต่เช้าเด้อครับโอ้เต่าทานเป็นแต่นั่นเนาะ ปิ้งแซ่บๆเลย โอ้คุณย่าอยู่ไก่คุณแม่อยู่ไก่เลยครับสวัสดีครับ
อ่า
โอ้ขาย มาผู้เดียวบ่ครับบ่
สอง
โอ้สอง ผู้หนึ่งขายอยู่อีกมุมหนึ่งบ่ โอ้แบ่งกันนะครับโอ้บักม่วง โอ้มีหมดทุกแนวเด้อครับนี่เด้อมีหมดทุกอย่างเลยครับเอาพี่น้อยจะกินเด้อตลาดวันศุกร์ เอาบ้านนาโกนะครับตำบลนาโก อำเภอกุฉินารายณ์นะครับทุกเสาร์วันศุกร์ นะครับสิมีผักเริ่มจะห้าบาทสิบบาทบ่ครับบักเขือบักบวบเด้อถูกถูก เอานี่มีหมดให้กินเด้อครับเด้อจากสวนสดๆนี่ละทั่วสิบบาท อืมเอานี่ถูกๆเลยครับอืมพริกก็มีนะครับโอ้งามแต่พริกเนาะ พริกสวยๆนะครับเอาเป็นตะเพชรนะพริกจากสวนนะครับเด้อ นี่แล้วดิพวก ปลาจากเขื่อนลำปาวบ่ครับบ่ อืมปลานิ่นนะครับกิโลละเจ็ดสิบบาทบ่ครับปลานิ่นหรือแปดสิบ
เจ็ดสิบจ้ะ
อืมเจ็ดสิบบาทเด้อครับเด้ออันนี้คือเขื่อนลำปาวนะครับเด้อปลาเขื่อนลำปาวไม่ให้กินนะครับ เอาตลาดนัดวันศุกร์ บ้านนาโกนี่มีให้พี่น้องกินนะครับเด้อเอา อันนี้เป็นหนังทำนองงัวบ่หรือยังไง
ใส่ปลาคอจ้ะ
โอ้ใส่ปลาคอป้าตัว ตัวใหญ่ปะนี่บ่ปลาคอน่ะ
ใส่ปลาคอกับไข่ปลา
โอ้ใส่ปลาคอกับไข่ปลาแสดงว่าปลาคอตัวใหญ่ตัวนี้ใส่ปลาใหญ่เลยเอาพี่น้องจะกินมาได้ครับเด้อนี่เด้อเอาตลาดนัดวันศุกร์ อืมนะครับ นี่แหละ นะครับ นี่ครับแม่ค้าเด้อครับอืมเอา สายมากก็สิหยุดเด้อเนาะตลาดเฮานี่เนาะ อืมเอา ขอบคุณหลายครับเด้ออืมขายดีนะครับเอาตลาดนัดวันศุกร์
น้อยน้อยบ่น้อยน้อยใหญ่บ่ มันมันคันน้อยน้อยมันแล้วแต่ได้ครับ
โอ้บักฟัก
คันรุ่นนี้มันจะ
เศร้าห้าบาทหมากฟัก
แต่ไม่หวานหน่อยคันรุ่นนี้นะครับ
ติดป้ายไว้อย่างดีเด้อครับ หน่วยใหญ่ๆกลมๆเขียวๆสดๆ
ฟักของของนิคมคำสร้อยนะวันนี้
โอ้นิคมคำสอยบ่ครับนี่บ่
ครับ
มาจากนิคมคำสร้อยอืมราคาบ่แพงเลยครับยี่สิบห้าบาท
แพงครับยี่สิบยี่ห้าครับลูกใหญ่ๆเลย
ยี่สิบยี่สิบห้าอันนี้แม่นหยังส้มโอบ่
ส้มโอครับ
อืมส้มโอ
ของปะของปลาจีน
ของปลาจีน
โซนปลาจีนนครนายก
อืม ยี่สิบห้าบาท
ยกนิ้วให้เลย
ยี่สิบห้าบาทปอกให้พร้อม
เอาอร่อยจริงครับอร่อยจริงเนื้อชม
ปอกให้พร้อมเนาะ
ครับ
แซ่บอีหลีแล้วนี่เด้อนี่นะครับอันปอกแล้วยี่สิบห้าบาท
เนื้อชมพูเลยเด้อ
เนื้อชมพูเลยเอาตลาดนัดวันศุกร์ บ้านนาโก
ครับ
อืม ตลาดนัดวันศุกร์บ้านนาโกทุกเสาร์วันศุกร์พี่น้องอยากได้
ครับ
เอาส้มโอนะครับเด้อจากปราจีนบุรีหน่วยละยี่สิบห้าบาท
เอาเลือกเอาครับมีกรอบอร่อยอร่อย
อืมเดี๋ยวกับบักฟักนะครับเด้อหน่วยละเศร้าหน่วยละเนี่ยไปแกงใส่ไก่ใส่นั่นนะครับเด้อเอามีกรอบเศร้าบาท อืมได้ขายแล้วครับ
ใหม่เลย
ใหม่ๆเลย
ครับเมื่อคืนเนี่ยสดสดใหม่ๆ
เอา สดๆมาใหม่เลยเนาะมีกรอบบ่ครับอืมมีกรอบเศร้าบาท
ไม่ใช่กุ้งแห้งเด้อ
บ่แม่นกุ้งแห้งบ่
กูได้เบิ่งไกลๆว่ากุ้งแห้ง
สายตาแห้งบ่ดีด้วยสิแม่นกุ้งแห้งเอาแม่ค้ากำลังขายนะครับพูนพ่อค้า นะครับ
พ่อข้าเมาแดดแล้วตอนนี้กินกาแฟแล้ว
อืมพ่อค้านั่งบัญพ่อค้านั่งบัญชาการอยู่พุ่นละเอา นี่นะครับเอาทั้งสองเด้อโอ้ขายดีครับ
พ่อข้า เมื่อยแดด
แน่สามลูก
อืมนั่นมาแล้วมาแล้วเอา
ครับ
มามาทำหน้าที่ครับ
ครับเดี๋ยวพิเศษให้
พ่อค้าทำหน้าที่เอาพิเศษให้เอา
อ่า นะลูกที่ใหญ่ๆหนักๆเนี่ย
นี่แม่ค้าพ่อค้าโอ้ขายดีตัวเด้เนาะอืมเอา
ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออืมครับโอ้ยพ่อค้าแม่ค้าใจดีนะครับนี่เด้อเบิ้งนี่
ครับ บริการปอกให้ฟรี
บริการนี่ให้ฟรีเลยใจดีมากเลยนะครับ
ครับ
อืม ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
อืมทั้งสอง
เก้าเก้าเก้าทุกอย่างเก้าบาทหมดเลย
บอกครับ แม่นหยังแล้วของเฮา
ตัวต้มค่ะหมดแล้ว
อืมถั่วต้มหมดแล้วเหลือแต่อิหยังก็แก้วมังกรอืมเอาขายดีถั่วต้มเศร้าบาทนี่ครับอืมจ่ายเงินไปเลยแซ่บบ่ครับ
ว่าท่านได้ซิม
บ่ได้ซิม
ซิมได้ซิมได้
คุณยายแซ่บบ่คุณยาย
ซิมได้ซิมได้
แซ่บขาประจำคุณยายนี่แม่นบ่คุณยาย ขาประจำเลยเอาได้จำได้ได้แก้วมังกรหน่วยละสิบเนาะ อืมอ๋อนี่นี่นี่น้องเพิ่นมาขายสู่วันศุกร์บ่ครับบ่ อืมทุกวันศุกร์นะครับเด้อทุกวันศุกร์ อืมเอาขอบคุณหลายครับขายดีเลยเนี่ยเอาไปสิหมดแล้วเด้อถั่วต้มคุณยายมาซื้อถั่วต้ม เอาด้านนี้เป็นเสื้อผ้า เอามุมนี่สุดๆเป็นเสื้อผ้าหน้าแพร โอ้แมนบ่คุณแม่คุณ คุณยายนะครับอืมชุบ ขายอยู่สุดๆพี่แล้วเนาะ ถูกๆเลยเสื้อผ้าเด้อคุณนะครับโอ้หลาย
เจอกันอีกแล้วหอยก็มี
เอาใส่แล้วครับ
จ้าหอย
โอ้ยเหลียวบ่เห็นได้นี่แม่
หอยหอม
ผมนึกว่ามันขายเสื้อผ้าถนอนี่แม่โอ้ย
ผักกระขายพี่กระขายข้องกระขาย
อืมอันนี้ก็ขายหมดแล้วหอยก็มีหอยหยังของเฮาเหรอ
ร้านนี้ขายหอยยันทองอันนี้มากระบกจ้า
โอ้หอยยันทองร้อยหนึ่งหอยยันทองหอยยันทองนี่เขาเอิ้นหอยหอมบ่ครับบ่
แมน อันนี้หอยหอมหอยทองกระขายหอยกระขายตัว
โอ้ทองก็ขาย
แมน
หอยก็ขาย
ใส่น้ำมันรอด
<laughs> ครบทีมเลยนี่ครบสูตรอันนี้เขาเอิ้นหอยหอมบ่ครับหรือหอยหยัง
ขายทุกอย่าง หอยหอมจ้ะหอยหอมผู้ไทยเอิ้นหอยหอมผู้ไทยเอิ้นหอยเก็ด
อืมหอยหอม อืมผู้ไทย
ผู้ไทยเอิ้นหอยเก็ด
อ๋อเป็นผู้ไทยบ่ครับแม่ค้านี่
แมนจ้ะ
โอ้ผู้ไทยบ้านนาโกนี่บ่
บอกผู้ไทยได้มีผู้ไทยบ้านเขาวงจ้ะบ้านคุณตะเกียน
โอ้เขาวงเนาะเขาวงโอ้ผู้ไทยเขาวง
แมน
สวยเด้ผู้สาวเขาวง
นั่นเจอกันอยู่นะคู่เธอหนึ่งกันเลยเนาะ
โอ้บ่ครับบ่
แมนอยู่บ่ เจ้าละเนาะ
แมน อืมหอยหอมอืมหอยหอม
คู่หอยหอมจ้ะ แต่ทีนี้มันเหลือเลย
กิโลละร้อยเนาะกิโลละร้อยบ่โอ้โอ้ครึ่งกิโลร้อยหนึ่งเอา
บ่บ่ครึ่งกิโลได้นะ มันจะโหยเลยจ้ะมันจะแพง
แนว
จ้าจ้าสวยสวย
แนวแนวหายากเนาะอืมหอยหอมนะครับเอาขายบักบุกบุกเศร้าบาทอืม ชุบแม่ค้าจากสาวผู้ไทยนะครับเด้อ เอาเดี๋ยวนี้ตลาดใกล้สิวายนะครับ
จ้าทุ่มใบเลยทุ่มหอนเลย
เอาอันร้านเดียวกันบ่ครับนี่บ่
บ้านเดียวจ้ะนั่นก็ยังวายอยู่นี่
โอ้เดียวกัน
เสือปาก
โอ้เสื้อผ้าก็เดียวกัน มารถคันเดียวนี่บ่
ลูกสาวก็ ถ้ารถท่านดี
มารถคันเดียวครับเองบ่ครับบ่
ไปเอง
โอ้คือเก่งเนาะสาวผู้ไทยนี่เก่งเลยครับเด้อ
โอ้ยไม่เก่งไม่รอดได้ถึงมือนี้นะ
สาวผู้ไทยนี่เก่งเลยขับรถเองอ๋อกระเทียมก็มี อันนี้เป็นเป็นคุณแม่บ่ครับบ่
อ่าโอ้พี่น้องกันค่ะเป็นญาติกันค่ะ
โอ้เป็นพี่น้องเดียวเนาะพี่น้องเดียวอืมมาน้ำเดียวมาน้ำเดียว
จ้าพี่น้องเดียว
อืมมาน้ำเดียวอ้าวนะครับมาอุดหนุนเด้อ
เก่งเด้อกันอยากสบายมาเอาสาวผู้ไทยเด้อ
อืมอยากสบายนี่ โอ้ขยันเด้อสาวผู้ไทยนี่
ให้ผัว
อืม ทุก
แป้งผัวต้องให้ผัวอยู่เพื่อน
ทุกวันศุกร์ ตลาดนัดบ้านนาโก
จ้าทุกวันศุกร์ กับวันพุธ
กับวันพุธอยู่นี่แหละเนาะมาหาได้ครับเด้อเอามาหาสาวผู้ไทยนะครับเด้อ สาวผู้ไทยคนสวยนะครับขายถูกถูก
สาวผู้ไทยขายหอยขายมากระบอก
ขายหอยขายบักกะบกสาวผู้ไทยขายหอยเนาะ
จ้าหอยหอยกระถอยตุ้ยตุ้ย
ขายบักกะบก หอยตุ้ยเลยตุ้ยตุ้ยนี่คืออ้วนนะครับเด้อ
โอนจ้า
ภาษาผู้ไทยถือว่าตุ้ยนะครับ
จ้า
ตุ้ย
ตุ้ยหลง
ตุ้ยหลงอืมเอา
หลงกับบ้านใหญ่
หลงก็ว่าไง
จ้าตุ้ยก็โอน
อืมเอา อืมเอานี่สาวผู้ไทย
ชิมได้เด้อจ้าชิมได้เด้อ
สาวผู้ไทยนะครับเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาไปกินไหมเดี๋ยวให้
ขอบคุณหลายนะครับ โอ้ขอบคุณเลยครับบ่รบกวนนะครับเด้ออืมเอานี่สาวผู้ไทย <laughs> เอาขอบคุณหลายๆนะครับ นี่นะครับ อืม
แต่เป็นลมสองเลยดิ
แต่เบิ่งอยู่ปกคลิปเด้อ
ฮะ
<laughs> สิออกปกคลิปให้
ยี่ใส ขายเบิ้งยี่ใส
พิมพ์จังซี่ก็ได้ที่เห็นไง
พิมพ์มาซะเลย
ตลาดนัดวันศุกร์บ้านนาโก
โอ้ตัวละสาม
ที่เห็นเลยหรือ วันศุกร์บ้านนาโกนี่เห็นเร็ว
อ๋อบอก
อืมเอา
นั้นเลยเนาะ
เอาสาวผู้ไทยก้างโกบซองนะครับแดดขึ้นแล้ว <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับอืมขอบคุณหลายๆ อืมผลไม้ผลไม้ อ๋อผลไม้ อยู่มุมๆพี่เนาะมีหมดเลยบักขามหวานก็มีบ่ครับเดี๋ยวนี้
ครับหวานก็มีแล้วครับผม
อืมโลเท่าไหร่บักขามหวานเฮา
โลละร้อยยี่สิบผมขายพิเศษแล้วครับผม
อืมยังมีให้กินได้ครับบักขามหวานใกล้ที่ใกล้ที่เกี่ยวเขาแล้ว
มะขามตู้ครับผม รับประกัน
อืมเอาลองกล่องยี่สิบห้าบาทถือว่าถูกเอา
ครับประจำกันจนหลอดเนาะ
ไล่เมล็ดก็มีบาทนี้เอานี่ผู้ขายเด้อพ่อขาย
ครับผม
<laughs> เอาขอบคุณหลายครับตลาดนัดวันศุกร์บ้านนาโกอยากกินมาเลยเด้อ
ครับครับ บ้านนาโกตอนเช้าบอก
อืมตอนเช้าเนาะ ตลาดวันศุกร์บ้านนาโกตอนเช้าอืม ตอนเช้านะครับเอาทั้งพี่กับของใส่นะครับเด้อ เอามาตลาดวันศุกร์สิเห็นนะครับ หันมาทางพี่ก่อนป้อนะครับเด้อเนี่ยเอา พริกเขือเกลือปลาร้ากระเทียมกระเทียมมีหมดนะครับอยู่พี่ละ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่ครับอืม
มีพันยอดสนมานำด้วยค่ะ
อันใดก็ครับ
มาขีดพันยอดสนค่ะ
โอ้พันยอดสน
แม่ภูไทยทางนี้จะกินดีไหมคะเผ็ดหอมค่ะตำส้มตำอร่อย
โอ้มักพริกนี่บอกครับ
แม่นค่ะ
ซื้อว่าหยังเกาะ
พันยอดสนค่ะนี่เด้อค่ะเด้
โอ้พันยอดสนเนาะพริกสวนเนี่ยสดสด
อ ค่ะ
ตำบักหุ่งก็แซ่บ
แม่นค่ะ
อืม สาวผู้ไทยบ่ครับบ่
สาวบรรณขามค่ะ
โอ้บ้านนาขามผมทายอยู่หันว่าสาวผู้ไทยไปจีน
แม่น สาวบรรณขามค่ะ
บ้านนาขามบัวขาวนี่บ่
แม่นค่ะ
อืม
เด้อครับ
อืมเนาะสาวบ้านนาขามก็สวยคือกัน
อันนี้น้องมาจากเชียงรายนะคะมีอะโวคาโดค่ะ
โอ้มาจากเชียงราย
กับลองกองอร่อยมา
โอวาคาโดอืมลงกองเลย ของเฮานี่พริกเนาะ
แม่นค่ะช่วยชาวบ้านค่ะ
แล้วก็
ช่วยชาวบ้านขายรับของชาวบ้านมาขายค่ะ
อืมช่วยชาวบ้านขาย อื มช่วยกันหนึ่งชาวบ้านได้ขายโอ้พริกบ้านนาขามนี่แถวลำน้ำยั่งนะแม่นบ่
ใช่ค่ะ ใช่ แม่นค่ะมันคำพนทองคนปลูกค่ะคำพนทอง
โอ้คำพนทองปลูกเอาพริกสดๆเด้อนี่ครับเด้อ
แม่นค่ะ
เอาผมเคยขี่รถผ่านอยู่นี่พริกจากบ้านคำพนทองสิเป็นพริกที่ปลูกแถวลำน้ำยั่ง
แม่น คำพนทองสดสด แม่นค่ะ
อืมเพิ่นที่ปีกสู้ปลูก
มันคำพนทองก็จะปลูกไอ้บ้านอะไรนะบึงทองน่ะไหมค่ะ
ปลูกสู้ปีเลย อืมบึงทอง
แม่นค่ะบึงทองก็
อืมถูกๆนะครับเด้อเอาอันนี้เศร้าบาทบ่ครับหรือเท่าไหร่ครับเศร้าบาทเลยนี่
เก้าบาทค่ะ
นี่แล้วนี่พริกขี้หนู
ขี้หนูสวนก็มีค่ะอันนั้นจากพะเยามา
ขี้หนูสวนนี่เนาะ
เพื่อนจากพะเยาส่งมา
อืมจากพะเยาอืมเอาปักเข็ดเลยเด้อนี่ พริกขี้หนูสวนเด้อนี่เอาเศร้าบาทบ่ครับบ่
แม่นค่ะเห็ด เห็ดหอม แม่นค่ะ
อืมเศร้าบาทเศร้าบาทอืมเอา
เอาปีก็บ่ได้เอาเนาะก็บ่ว่าจังใดก็ขายไปแล้วบ่ได้ขายดอกเอาลงเฮือนเฮ็ดกับข้าว
อืมข้าวปุ้นมีหมดเด้อ อืมนี่ นี่ผู้ขายเอาตะกอนนี่สวยๆนี่จากบ้านหน้าขาม นะครับ
ที่พ่อลงไลฟ์สดเนาะเพื่อนมันก็ติดตามนะเพื่อนมันก็ว่าโอ้มีทุกอย่างเลยว่าซั่นว่า
ลงหลายแพลตฟอร์มเลย
เนาะค่ะเนาะลูกก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งไหมคะ
บัวขาวบัวขาวนี่
โอ้ค่ะ
แม่นเมื่อเพจบัวขาวของกินของใส่
ลูกไม่ได้เข้าไปดูของพ่ออยู่ตรงไหนเนี่ย
อืมนี่นี่เฮาพิมพ์ที่เห็นง่ายสุดคือพิมพ์ตลาดนัดวันศุกร์บ้านนาโกนี่เห็นเลย
บ่ค่ะ
โอ้แตงโมก็มีเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ อันนั้นเป็นพันธุ์ตอร์ปิโดค่ะ
ตอร์ปิโด อืมจักบาทแหละครับแตงโมนี่
รับมาหกสิบขายหกสิบห้าพ่อ
อืมขายหกสิบห้าเอาห้าบาทกับบ่แพง
ใช่แก้ร้อนใน
บ่แพงแก่ร้อนในแก่หลายแนว
แม่นค่ะ ผิวพรรณสวยค่ะอันเนี้ย
นะครับ อืมแต่ว่าผู้ขายนี่สวยใจดี <laughs> ได้ครับจากบ้านนาขาม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ค่ะ
เห็นบ่ตลาดเช้าสายหยุดสวัสดีครับอะโวคาโดจากเชียงราย โอ้กำลังคุยกันอยู่ปาดอะโวคาโดนะครับนี่ปาดอะโวคาโดอืมอะโวคาโด
เดี๋ยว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 นะครับมันผมสิบ่ได้ค่าน้ำมันเลยนะ
อันนี้ล่องกล่อง
ของผมว่ามาหลายมัน
โอ้ล่องกล่องล่องกล่องอืมล่องกล่อง
เที่ยวนาครับเลยผมว่าไปเนี่ยตั้งผมได้เลยผมเอาดิบๆมามาให้เลยเพราะว่า
มาจากเชียงรายบ่ครับบ่
ครับผมผมก็อยู่นาขามน้ำกันเลยนะครับ
โอ้จากเชียง โอ้มาขายน้ำกัน
ครับแต่ว่าผมได้เมียอยู่เชียงรายผม
โอ้ได้เมียอยู่เชียงรายอะโวคาโดเนาะกิโลเท่าไหร่ล่ะครับอะโวคาโดเฮา
หกสิบบาทครับผม
หกสิบบาทน่าเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
แม่นครับ
ไขมันดีนะครับอะโวคาโดไขมันดีต่อร่างกาย
ครับผม
กิโลเจ็ดสิบบาทนะครับหน่วยงามเนาะ
หกสิบบาทครับหกสิบบาท
โอ้หกสิบบาทอืมอ๋อผมเพิ่มเร็วจ้ะหกสิบบาทเอาอะโวคาโดหน่วยดีเนาะผิวสวยเลยนะครับเอาไปกินได้เลยบ่เนี่ย
ครับผม
ปาดกินเลยล่องกล่องก็มีถุงเท่าไหร่ครับล่องกล่อง
ลองกองถุงละยี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทครับผมเหลือสี่ถุงนี่ครับ
ยี่สิบห้าบาทอืมเอา เหลือสี่ถุง
ยูทูบเบอร์เอาหมดเลย
อืม
ครับหวานครับหวาน
<laughs> ยี่สิบห้าบาทเด้อ
ยี่สิบห้าบาทนึงบ่
แมน
ยี่สิบห้าบาทครับอันนี้ถุงห้าสิบครับผม
อืมเอา ขอบคุณหลายเด้อพ่อค้าเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
อืมขอบคุณหลายครับ ครับ
ครับผม
หน่วยใหญ่เด้อหน่วยใหญ่
หวานด้วยครับ
สวัสดีครับแม่ค้าแดดไล่แล้วอืมสายเร็วเลยครับขายทุกอย่างเนาะอืมเป็นโอ้นะครับมีหมดเลยเด้อเนาะเอาถั่วกระเทียมอืมแต่ว่าสายมาอันนี้บักบัวบ่ครับบ่
มะบวบจ้า
มาโบบนะครับมาบวบมาบวบอ๋อขายดีเด้อแม่ค้าครับแม่ค้าทุกวันศุกร์เนาะตลาดเช้าวันศุกร์นะครับเอาทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์อืมเอาผู้ขายแต่ละเมื่อหรือบ่
มาแล้วค่ะ มันแดด
ผู้มันเซลเลยนะ
มาทั้งปีหรอก เจ้ากันเจ้าเดียวนั่นแหละ
สวัสดีครับผู้แม่ค้าบัดนี้
อ่า จ้าหน่อไม้ไล่
อยู่หน้าโกได้อเฮาเนาะ
นาโกค่ะ
เป็นไทยหน้าโกทั้งหมดเลยครับเนี่ยเอาบ้านนาโกนี่คือตลาดเช้าวันศุกร์บ้านนาโกเป็นตลาดนัดได้ครับเด้อเอามาขาย
นาโกจ้า เอาเลยนะนะ เอาไง
เอาเป็นของบ้านๆเฮาเด้อของที่หาได้จากบ้านๆเฮานะครับเอามาขายอยู่นี่แหละนะครับได้จากบ้านนะครับพวกผักพวกอย่างเด้อห้าบาทสิบบาทถูกๆเนาะ
จ้า
อันนี้แม่นหยังแน่ล่ะครับนี่
ลาบหนู
ลาบหมูเนาะอันนี้แล้วปลูกค่ายบ่ครับนี่บ่อันนี้ปลูกโอ้ปลูกค่ายร้อยหนึ่งบ่
ลาบ ปูคายค่ะปูคาย ปูบนเขาค่ะร้อยเนาะ
จากเขาหายากตัวนี้แต่ว่าเอาไปกินแซ่บมันดีได้เลยผมบอกได้ว่าเพลงเราดัง
เอาไปปูไปพ่นไปพัก
เพลงเราดังบ่รู้ว่าสิออกได้บ่ได้หน่อไม้ก็ยังมีอยู่เนาะถุงเท่าไหร่ล่ะครับหน่อไม้
จ้า ไม่ไล่จากบาทยี่สิบบาทจ้า
หน่อไม้อืมเศร้าบาทเศร้าบาท
ซาบาทถุงบางใหญ่ๆเลย
เศร้าบาทถุงบางไง เก้าบาทเนาะ
สามถุงห้าสิบจ้า
อืมสามถุงห้าสิบเด้ออันนี้ต้มแล้ว
ต้มกระซาไม่ต้มกระ ต้มแล้วจ้า
ต้มก็เศร้าบ่ต้มก็เศร้าเนาะ อืมเอาโอ้นะครับเด้อเอามาอุดหนุนเด้อเนี่ยของบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
จ้า
บ้านเราบ้านเราถูกๆเลยเนี่ยครับแม่ค้าแดดฮ้อนครับถ้าบางนี้ได้อยู่โฮมไข่ยังหน่อยแม่นหยังอะไรของ
หนึ่งเฮ็ดบ้าง
คุณแม่ โอ้หนึ่งหนึ่งเห็ดฟางเนาะ
อ๋อ
ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ
ไม่ได้เสิร์ฟเหมือนกันละ
อืมบ่ได้ใส่หยังเอานี่นะครับเด้อเอาทีมงานบ้านนาโกถูกๆเลยนี่ ของพื้นบ้านทั้งหมดอยู่นี่ เอามาซื้อตลาดนัดวันศุกร์สิมี ให้พี่น้องได้กินเด้อเห็นเด้อเนี่ยเอาขอบคุณหลายๆนะครับ <laughs> สวัสดีครับ โอ้เราคือเปิดเพลงดังแต่เนาะได้ออกได้พนอวัน
จ้า ปลาค่ะ
ป่านะครับป่า
ปลาหน้าค่ะ
โอ้ป่าหน้าเนาะเอือบเรียบร้อยแล้ว
จ้า ปลาดุกปลาคอแห้งก็ได้ค่ะ
จักบาทจักบาทแล้วแม่
ห้าสิบค่ะ
อืมห้าสิบบาทเนาะ
จ้า
ปลาดุกปลาคอบ่
จ้า
อันนี้ปลาดุกบ่
จ้าอันนี้ดุกอันนี้คอ
ปลาดุกอันนี้ปลาคอเนาะ ห้าสิบบาท
นี่กระดูกแห้ง
เอือบเราไปครับเนี่ย
ย่างค่ะ
โอ้
อันนี้จังเรียบร้อย
โอ้อันนี้เรียบร้อยอันนี้เป็นแห้งถุงละร้อยเนาะ
ถุงละร้อยค่ะแห้งแล้ว ไปทอด
เป็นแห้งแห้งแล้วถุงละร้อยเนาะ
ทอดค่ะ
อืมเอาไปทอดเนาะ อืมเราเปิดเพลงดังขนาดเลยอืมเอาผักได้เลยเด้อ เอาผักขายดีเลยนี่เนาะ
จ้าขายดี
อืมขายดีเลยมีทุกอย่างสิบบาทเก้าบาทเนาะ
สิบบาท
อืมแล้วของคุณแม่เพื่อเด้อป่าได้เลยเด้อ สิบบาทเก้าบาท
ว่ามาไทยตอนในหลายนะยาย
อ่ะขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า
คุณยายอันนี้แห้งแล้วบ่ครับนี่บ่
จ้า
มีแต่ลอยแม่นบ่
ร้อยค่ะ
อืมเป็นรอยเนาะ
ไปทางไหนล่ะมื้อนี้ ทอดนะ
อืม
ทอด
อืมทอดเลยเนาะอืมเอาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับผู้เข้ามาใหม่อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ